สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสมาท้ายเขื่อนแม่ประจันครับ ถ่ายบรรยากาศคนหาปลา ตะเว็นตกดินให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตะเว็นตกแล้วครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับผม มาครับ มาชมนำกัน งามบ่พี่น้อง บรรยากาศบักอย่างงามเลยครับ คนหาปลาก็หลายหลายพี่น้อง พู้น ทางพู้น แคมปิ้ง เพิ่นมาแคมปิ้งหลายขนาดครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศ โอ้ วิวหลักล้านอีหลี บรรยากาศดีครับผม สวยงามครับ ทางพี้ก็มาหลายครับพี่น้อง บรรยากาศงามครับผม สวยงามมากๆ เลยครับ เบิ่งครับ แคมปิ้งเพิ่นเอาไฟแสงสีมาพร้อม สองผัวเมียภรรยาเพิ่น <laughs> คักขนาด สุดยอด แนวอยู่แนวกินอยู่นี่ กองยูนพูนอยู่นี่ครับ เบิ่ง โอ้ คัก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  มีหนูมาโตหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ ปิ้งหนู ปิ้งปลาครับ ครับ หอมๆ ครับ ปลาเฮา นี่ครับผม ทั้งหนูทั้งปลาบัดนี้ ปลาขาว เดี๋ยวจักหน่อยก็สิฟัก ไอ้นั่น ฟักปลาขาวลาบครับ บรรยากาศดีพี่น้อง แคมปิ้งเฮา ท้ายเขื่อนแม่ประจันครับผม นี่ครับ ปิ้งปลาขาว ปิ้งหนูตัวหนึ่ง หนูตัวบ่ใหญ่ดอกครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิได้ลาบปลาขาวอีก เอามาเตรียมพร้อมไว้แล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่พม่าครับย่างกุ้ง <laughs> กรุงย่างกุ้งเนี่ย กำลังย่างกุ้งอยู่ครับพี่น้อง ทั้งหนูทั้งปิ้งปลาทั้งย่างกุ้งบาดนี่ ทั้งฟรีก็เริ่มสิลงมือฟักปลาลาบปลาครับพี่น้อง ปลาขาวหน่อยเลยล่ะ พูด หมู่พวกอยู่ ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
หมู่ใดหมู่แปด
มีหลายอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้มาแคมปิ้งกันหลายครับ เฮ็ดแซ่บๆเด้อสิให้กินน้ำ
ครับ
<laughs> ปิ้งปลาเฮาปิ้งหนู อยู่พม่าบัดนี้กุ้งย่างกุ้งนะ
ธรรมดาเราอยู่ใกล้พม่าเนาะ
อยู่ไกลพม่าธรรมดาละครับ
เห็นหงอยู่
โอ้ สิจักโตละบาดนี้
ฮะ
สิซับจักโตบาดนี้
ก็สิสับอิ่มหมดแล้ว
อิ่มเด้อ
บักหุ่งเฮาสามหน่วยพุ่นตัวเอามาพุ่นน่ะกองใหญ่ๆพุ่น
เบิดเดียวไหมแล้ว
<laughs>
พวกมาข้างล่างน่ะ
โอ้
เขาบอกหรอกว่าเขา
ปิ้งปลาสุกแล้วครับพี่น้องบัดนี้หอมๆเลยครับ นี่ครับปิ้งปลาเฮาบ่ต้องปิ้งหลายครับ 4-5 ตัวก็พอครับ เพราะว่า ปิ้งนั่นปิ้งนี่อีกกับคือสิอิ่มครับ ปิ้งหนูก็มีปิ้งกุ้งก็มี
นั่นปิ้งนี่วันนี้ไม่บอกเป็น
ลาบกุ้งก็มีลาบปลาก็มีครับพี่น้องก็สิ อีกจักน้อยก็สิได้ตำบักหุ่งพร้อมละครับ ขาดบ่ได้ครับตำบักหุ่ง
ใส่มะนาวนี่แหละ
ลาบปลาก่อนพี่น้องบาดนี้
ใส่มะนาวก่อน
บักนาวลงไปต้นหอมผักชีใส่แล้วล่ะครับ
ใส่แล้ว แกงหวาน
นี่ละบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
รับตา
น้ำปลา
ผงนัวลง
น้ำปลา
ใส่อันนั้น
น้ำปลามา
ใส่น้ำปลาโอ้ น้ำปลาบัดนี้เอาน้ำปลา
ใส่ลายไปเลย
ปลาแดกคือหอมแท้
ไม่ปลาแดกหอมตัว
บ่
มันปลาแดกเหม็นเลยนี่
หอมแก้วแต่ว่า
คักอยู่ดอกใส่อยู่บ่ข้าวคั่วพริกผงอ่ะ
ใส่อีก เอาลืมบักพริก แล้วเราพริกป่นอยู่ใส่
เอาจักแล้ว
มาไหม
ไปเอาแต่ข้าวคั่วแล้วหั่น
ขัวมาเองวันนี้ไหม ซิมแล้ววะ
ซิมแล้วแล้ว เผ็ดมันก็แซ่บ
โอ้
ใส่สักสองช้อนชา
พอละละ คั่วเองนี่เผ็ดขนาดเด้นี่ เออ
ใส่มดแดงนะ
แมนอยู่มันมีมดแดงก็จะคักล่ะ
ก็สิแปลนทุกโป้ มดแดงมันเข้าไปบ่ได้เขาเฮา
ละ เขาครัวลงวันนี้
เขาเฮ็ดคอกงัวแล้ว
หอมแล้วครับพี่น้อง
เออ
เรียบร้อยบัดนี้ ลาบปลาของเฮา เดี๋ยวจักน้อยก็สิได้ตำบักหุ่งละบาดนี้ หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว
หอมเลย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแซ่บก็แซ่บเอาซั่น ใส่บักเล่นก่อนพี่น้อง
กินกุ้งค่ะ
ตำแซ่บๆเด้อ
กินยังไงแซ่บเนาะ
น้ำตาลอยู่พูน
ขาดบ่ได้ก็คือ
น้ำตาล
ตำ
กุ้งมันต้องกินยังไงแซ่บอ่ะ
ตำบักนาวใส่บักนาว
มันน่าดอน
ยังเกาะ
เราเลี้ยงกุ้ง
หัวบ่เคยได้กินจักเทื่อเด้
นั่นละ แซ่บตรงนี้มันก็บ่
นั่นแหละเนาะจ้าซีมเมืองหมื้อนี้ก็ซีมนำกันนี่ล่ะ
เคาะใส่เลยลูกทุ่งลูกทุ่ง นั่นละ
ยังไงอยู่
ปลาแดกพี่น้อง ลงไป ขาดบ่ได้คือปลาแดกคนอีสานเฮา บ่ว่าแต่คนอีสานคนใต้คนไทยกินเป็นเบิดบาดนี้แต่กี้เขาขี้เดียดคักปลาแดกเดี๋ยวนี้โอ้ย
ใส่ฮอดมันยังยำ
แม่น
โอ้ย
เอาพอประมาณพอกินเบิดครับพี่น้องญาติกันกินจังแซ่บ ตำหลายๆมันบ่แซ่บดอก บัวนะสีสันเริ่มสิดีขึ้นแล้วครับ มาเด้อพี่น้องบัดนี้กินตำบักหุ่ง กินข้าว ตำแล้วก็สิได้กินข้าวครับ
ซีม
ซีมโลด แซ่บก็แซ่บมันละ เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ตำบักหุ่งของเฮา
แม่สิ
มาครับพี่น้องกินข้าวบาดนี่ มีตำบักหุ่ง ปิ้งปลาขาว อันนี้ต้มไก่ ลาบปลาขาว นี่พม่าครับ ย่างกุ้ง มาครับแซ่บๆน้ำกัน สำหรับคลิปนี้ครับพอสำนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
กินข้าวไปมัน
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันค่าย ชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอต้อนรับทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับผม
Yeah.